ป๊าดติโท้ เหล่าเสือโก้ก
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เราจะเข้ามาที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะครับระดับตำบลโพนเมืองนะครับ มา ทำกับ ไข่เค็มหมักโคลนนะครับวันนี้ก็เชิญพบกับขั้นตอนวิธีการทำเลยนะครับครับ
การทำไข่เค็มพอกโคลนนะครับ วัสดุ
อืม
ส่วนผสมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งคือดินโพนหรือดินปวกนะครับ
อืม
สองก็มีเกลือ ป่นหรือเกลือ
เกลือสินเทา
เกลือสินเทาหรือเกลือ
เกลือ
ไอโอดีนนะครับ
ไอโอดีนได้ไหม ได้
สาม อีกส่วนหนึ่งก็คือ แกลบนะครับที่ใช้ทั่วไปหรือแกลบที่ ทิ้งแล้วนะครับลงสีต่างๆก็ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ นำดินนะครับ นำดินมา บดให้ละเอียด เราอาจจะใช้วิธีทุบหรือใช้บดก็แล้วแต่ว่า ถนัด สามก็นำมา ร่อน กรองนะครับให้ละเอียดได้ส่วนที่มันละเอียดของดินนะครับ
อืม
สี่ ก็นำเกลือนะครับ มาผสมกับ ดินที่บดละเอียดแล้วนะครับ ในอัตราส่วน ดิน4ส่วนเกลือ1ส่วน โดยใช้วิธีการตวงหรือวิธีการเอามาชั่ง ก็ได้แล้วแต่ว่าเราสะดวกนะครับ หมายเหตุคือเวลาตวงต้องให้ละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำตามนี้ไม่ละเอียดพอมันอาจจะเค็มหรืออาจจะจางหรือ ก็ได้ถ้าเรา ให้มันได้ส่วนที่พอดีพอดีมันก็จะรสชาติความเค็มมันก็จะพอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำดินที่บดแล้วกับเกลือนะครับมาคลุก
ใส่ผสมน้ำนะ
แล้วก็ผสมน้ำลงไป ค่อยเติมลงไปนะครับให้มันพอดี นะครับ
เหนียวมากเลยน้ำอัตราส่วนเท่าไหร่
คลุก ก็ไม่ครับค่อยผสมลงไปนะครับเราจะไปนั้นนะครับค่อยผสมลงไปแล้วก็คลุก นวดให้มันได้ แล้วก็ทิ้งไว้พอประมาณให้เกลือมันละลายนะครับ หลังจาก คลุกดินเรียบร้อยนะครับก็นำไข่ ที่เตรียมไว้แล้วนะครับไข่เป็ดก็เตรียมไข่เป็ดที่
ไม่ได้ อันนี้ได้
ก็เตรียมไข่เป็ดที่เตรียมไว้แล้วล้างทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เตรียมไว้ก็เอามาพอก เอาดินมานะครับ
อืม
ไข่ลูกหนึ่งฟองหนึ่งนะครับก็ดินก็สมมติว่าไข่4ส่วน
ก็ได้
ดินก็จะประมาณ3ส่วนนะครับเอามา หลังจากนั้นก็กดไข่ลงไปแล้วก็ใช้อุ้งมือ คลุก ให้มันเข้า
อืม
ไปครอบไปตามไข่ให้มันได้ส่วนหนาที่พอดีนะครับ
อืม
พอได้ เสร็จคลุกดิน ได้เรียบร้อยแล้วก็เอามาคลุกแกลบ นะครับ
อืม
คลุกแกลบเพื่ออะไรคลุกแกลบเพื่อเก็บความชื้นของดินนะครับเก็บความชื้นของดิน หลังจากคลุกเสร็จแล้วนะครับก็เอาไปใส่
ในตลับใช่ไหม
ภาชนะหรือใส่ตลับหรือที่เราสะดวก
ภาชนะ อย่างอื่นได้ไหมนอกจากตลับ
ได้ครับจะไปใส่ไห
ไหอ๋อไหก็ได้
ปลาร้าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าเราจะเอา ใช้เฉพาะในบ้านก็เอาแค่นี้ก็ได้สัก5-6 ฟองหรือ10 ฟองหรือถาดหนึ่งถ้าถาดหนึ่งแนะนำให้ใส่ ถัง นะครับเอาเก็บไว้ในถังแล้วก็เอา ผ้าหรือพลาสติกมาคลุมไว้แล้วก็รัดให้แน่นเพื่อเก็บความชื้น นะครับ เก็บความชื้นแล้วก็เอาไปตั้งไว้ ในที่ มิดชิดนะครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับกว่าจะได้ทาน
ใช้เวลาเก็บในการหมัก7 วัน
อืม
นำมาทอดเป็นไข่ดาว ได้นะครับ14 หรือ 15 วันก็เอามาเป็นไข่เค็มต้มกินกับข้าวต้ม เป็นอาหารรสเด็ดหรือ
อืม
ทำเป็นกับแกล้ม เครื่องดื่ม ก็ได้ อร่อยมายำเป็น ยำไข่เค็มนะครับ ไข่ดินพอกโพนนี้จะไม่เค็มนะครับ
อืม
จะไม่เค็ม รับประกันว่าจะไม่เค็ม
ไม่เค็มปิดไม่เค็มมากพอดีอร่อย
ครับไม่เค็มปิดพอดีพอดีขั้นตอนต่อไปคือหลังจากเรามาใช้เราต้องขูดซะก่อนนะครับเก็บออกมา
ต้องพูดเลย
ขูดเอาดินออกนะครับเอาใช้ไม้หรือใช้อะไรก็ได้
พูดเอาเลยอ๋อ แล้วค่อยไปประกอบอาหาร
นะครับขูดออกแล้วก็นำไปล้างน้ำ
ล้างน้ำให้สะอาด
ถ้าเราจะทอดไข่ดาวเราก็7 วันทอดไข่ดาวก็เอาไปล้างน้ำแล้ว
เอาไปต้มอีกทีนึง
ก็เคาะ
เราจะไปต้มกินก็ได้ไหม
ลงไปร้อนๆเทลงไป
อ๋อ
14 ถึง 12 14 วันขึ้นไปนี่14 ถึง 15ก็เอามาต้ม
ต้มได้14-15 วัน
หลังจากอีกหมายเหตุนะครับถ้าเราเอาดินออกแล้วเราสามารถเก็บได้เป็นเดือน
โอ้ อืมเก็บได้เป็นเดือนเลย
อันนี้ขั้นตอนพิเศษคือสามารถเก็บได้ไม่เน่าใส่ตู้เย็นไว้เลยครับ
มันไม่เน่านะมันไม่เน่าโอเคใส่ตู้เย็นไปเลย
ใส่ตู้เย็นเลยเพราะว่า
อ๋อ
ความเค็มของเกลือเนี่ยมันจะหยุดมันก็จะ มันหมดไปแล้วมันก็ที่มันเหลือก็จะซึมเข้าไปจนสุกนะครับ1
โอ
เดือนใช้ได้นะครับ
มันอร่อยแล้ว
เก็บไว้ได้นานนะครับ
อืม